สวัสดีครับ ผมแอป OPTIMUS นะครับผมก็จากที่วิดีโอที่แล้วนะครับเราพูดถึงการกระจายตัวของ malware นะครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง malware นะครับที่มีผลต่อการกระทำของระบบนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้แหละที่เป็นปัญหานะครับเพราะว่า malware ประเภทนี้นะครับมันจะเข้ามาก่อความเสียหายนะครับหรือก่อความวุ่นวาย สร้างความน่ารำคาญ หรือแม้แต่รีดไถทรัพย์นะครับในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับหรือระบบคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้จะมี มัลแวร์อะไรบ้างนะครับ ติดตามรับชมกันได้เลยครับ 1 นะครับสปายแวร์นะครับ อันนี้ก็เป็นมัลแวร์ยอดฮิตอีกเช่นเคยนะครับ ก็รูปแบบหรือลักษณะการกระทำต่อระบบของเราเนี่ยเขาจะเข้ามาในลักษณะการแฝงตัวนะครับผมก็อย่างที่ฮิตๆกันนะครับ เมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีสปายแวร์ที่เข้ามานะครับ คัดลอกนะครับคีย์บอร์ดของเรานะครับ ก็คือ คอยตรวจสอบนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ เวลาที่เราพิมพ์อะไรไปก็ตามนะครับ พวก password นะครับเขาก็จะคัดลอกแล้วก็ทำการส่งข้อมูลไปยังตัวเองนะครับ เพื่อนำ password ของเราเนี่ยมาเข้ารหัสอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นมัลแวร์ที่ยอดฮิตนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสปายแวร์ไม่ใช่เพียงแค่คัดลอกข้อมูลการพิมพ์บนคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ ปัจจุบันเนี่ยยังมีการลักลอบนะครับ พวกรูปถ่ายหรือว่าข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ เช่นข้อมูลในด้านของการทำธุรกรรมทางการเงินนะครับ หรือแม้แต่รูปถ่ายหรืออะไรก็ตามที่เราไม่อยากให้เผยแผ่ไปสู่สาธารณะนะครับ อันนี้เนี่ยสปายแวร์ก็จะมีการขโมยข้อมูลของเรานะครับ แล้วก็2 adware นะครับ adware เนี่ยถือว่าเป็นมัลแวร์ยอดฮิตนะครับ ที่ผมเชื่อว่าใครหลาย ๆ คนเนี่ยมักจะเจอปัญหานี้นะครับ adware คืออะไร adware ก็คือ pop up นะครับที่ชอบเด้งขึ้นมาเวลาที่เราเข้าเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะก่อความรำคาญนะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเราจะไปติดนะครับมาแวร์ประเภทนี้จากพวกเว็บต่างๆนะครับ อย่างเช่นเว็บดูหนังฟรี เว็บพนันนะครับ พวกนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้ไม่หวังดีเนี่ยจะเขียนนะครับ แล้วก็จะทำการให้เราเนี่ยกดคัดลอกลิงก์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็ จะนำ adware เนี่ยไปติดบน plugin ของเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆ ของเรานะครับ เพื่อที่จะนะครับโฆษณาหรือแม้แต่ขายยอดวิวนะครับของตัวเอง พูดง่ายๆว่าตัวเองได้ตังค์คนอื่นเดือดร้อนนะครับผม 3 นะครับ rootkit นะครับก็ตัวนี้จะเป็นซอฟต์แวร์นะครับหรือจริงๆเนี่ยจะเป็น sub software นะครับพูดง่ายๆกันคือซอฟต์แวร์ที่ช่วยซอฟต์แวร์ให้ซอฟต์แวร์ตัวนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแต่แฮกเกอร์นะครับนำมาเป็นมัลแวร์นะครับก็คือจริงๆก็เป็นซอฟต์แวร์ที่ดีนะครับแต่ว่ารูปแบบของเขาเนี่ยก็จะเป็น sub software หรือซอฟต์แวร์ย่อยที่จะแฝงตัวมาในซอฟต์แวร์ดีๆนะครับพูดง่ายๆว่าให้เราดาวน์โหลดซอฟต์แวร์บางอย่างที่เป็น freeware นะครับแต่ว่ามีซอฟต์แวร์ที่แฝงตัวมา หรือเรียกง่ายๆว่าซอฟต์แวร์ปรสิตนั่นแหละนะครับอยู่ในซอฟต์แวร์นั้นๆนะครับแล้วก็มากระทำการบางอย่างนะครับอย่างเช่นจะเป็นสปายแวร์อีกทีนึงนะครับหรือว่าทำการนะครับมอบหมายสิทธิ์หรือแต่งตั้งสิทธิ์ให้ตัวเองนะครับเพื่อที่จะเป็นแอดมินในเครื่องคอมพิวเตอร์นั้นๆนะครับแล้วก็มาทำลายระบบอีกทีหนึ่งอันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะตรวจสอบยากนะครับเพราะว่าพฤติกรรมของเขาเนี่ยมีลักษณะที่เป็นซอฟต์แวร์นะครับต้องใช้นะครับ Antivirus ที่ มีระบบในการดูแลหรือว่าสอดส่องพฤติกรรมนะครับการทำงานอย่างใกล้ชิดนะครับเพื่อที่จะแยกแยะให้ได้ว่าอันไหนเป็น rootkit หรือว่าอันไหนเป็นซอฟต์แวร์จริงๆนะครับก็อันนี้เนี่ยถือว่าจัดการได้ยากพอสมควรนะครับจำเป็นจะต้องมีตัว Antivirus ที่มี AI นะครับคอยดูพฤติกรรมนะครับผม 4 botnet นะครับ botnet เนี่ยถือว่าเป็น malware อีกตัวหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็น malware ปรสิตคือชอบแฝงตัวนะครับแล้วก็ชอบมาบังคับข่มขู่นะครับใช้ทรัพยากรของเครื่องเราเนี่ยให้กระทำการใดๆสักอย่างหนึ่งนะครับอย่างเช่นนะครับให้เครื่องของเราเนี่ยทำการขุดบิตคอยน์นะครับก็เขาก็จะกินทรัพยากรเครื่องของเราไปประมาณนึงนะครับทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเครื่องของเราทำไมอืดจังนะครับหรือว่าเฮ้ยทำไมเครื่องของเราทำไมหน่วงจังแล้วก็ทำไมเครื่องมันกิน CPU เยอะจังเลยนะครับลักษณะนี้นะครับหรือแม้แต่นะครับบงการหรือบังคับให้เครื่องของเราเนี่ยทำการยิงนะครับเครื่องที่จะตกเป็นเหยื่อการทำ DDoS attack อีกทีหนึ่งนะครับถือว่าเป็น malware ที่ชั่วร้ายนะครับแล้วก็ประสงค์ร้ายต่อเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับอย่างมากเลยทีเดียวนะครับผม 5 backdoor นะครับ backdoor ถือว่าเป็น malware ประเภทหนึ่งนะครับที่เป็นการชี้ทางนะครับหรือว่าชี้ช่องโหว่นะครับโดยที่แฮกเกอร์นะครับก็จะเข้ามาแฮกระบบนะครับหรือว่าเครือข่ายนะครับนั้นๆแล้วก็มีการทำทางเข้านะครับหรือว่าประตูหรือ portal นะครับเพื่อที่จะเข้ามาแฮกระบบนะครับหรือว่ามาล้วงข้อมูลได้ในครั้งต่อๆไปนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแฮกเกอร์คนนั้นนะครับเขาก็จะชี้ช่องทางนะครับบอกแฮกเกอร์คนอื่นๆว่าเครือข่ายนี้มันมีช่องโหว่นะให้เข้ามาโจมตีตรงนี้สิตรงนั้นสินะครับลักษณะก็จะนำเอา มาแวร์ประเภท botnet เข้ามาสู่ระบบด้วยนะครับอย่างเซิร์ฟเวอร์เครื่องนั้นนะครับ มันมีช่องโหว่นะเราเอา botnet มาฝังไว้เพื่อที่จะให้เซิร์ฟเวอร์นั้นขุดบิตคอยน์ให้เราสิอะไรอย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นมาแวร์ที่เกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้กับแฮกเกอร์คนอื่นๆด้วยนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า หลังจากที่เราโดนเจาะระบบเข้ามาได้แล้วนะครับแฮกเกอร์คนอื่นๆเนี่ยก็จะหลั่งไหลพรั่งพรูเข้ามาในระบบของเรานะครับก็ถือว่าจัดการได้ยากพอสมควรนะครับ6นะครับ Logic Bomb นะครับก็ Logic Bomb เนี่ยถือเป็น malware อีกประเภทหนึ่งนะครับที่จะมีลักษณะของการฝังตัวนะครับผมแล้วก็จะทำการใดๆต่อระบบเนี่ยก็เมื่อถึงเวลาหรือเมื่อถึงเงื่อนไขที่แฮกเกอร์คนนั้นได้เขียนโปรแกรมนี้ขึ้นมานะครับอย่างเช่นถึงเวลาแล้วให้ทำการลบไฟล์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่ดูแลระบบนะครับสามารถติดตามได้ว่าใครเป็นคนลงมือนะครับก็ถือว่าเป็นมาแวร์ที่หวังหรือมุ่งเน้นแต่การทำลายอย่างเดียวเลยนะอันนี้ 7 นะครับ ransomware นะครับก็อันนี้ถือว่าเป็นมาแวร์ที่ยอดฮิตมากๆนะครับผมส่วนใหญ่การกระทำต่อระบบนะครับก็จำเป็นจะต้องมา action มันก่อนนะครับพูดง่ายๆก็คือต้องมา double click มันนะครับรูปแบบของการกระทำต่อระบบเนี่ยก็จะเป็นการ encrypt ไฟล์นะครับหรือว่าการเข้ารหัสไฟล์ของเรานะครับ ยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเรามีไฟล์เจ้า ransomware เนี่ยเวลาที่มันกระทำก็คือมันจะทำการ อัดไฟล์ของเราและใส่รหัสนะมันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเปิดไฟล์นั้นๆได้นะครับอันนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงความเสียหายเนี่ยสมมุติว่าไฟล์นั้นเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเรา สมมุติเราทำงานเกี่ยวกับกราฟิก เรามีถ่ายรูปมาเป็นหมื่นรูปเลยนะครับแล้วรูปนั้นเปิดไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยเราจำเป็นจะต้องแก้ไขด้วยการจ่ายค่าไถ่ให้กับแฮกเกอร์นะครับเพราะว่าแฮกเกอร์เนี่ยก็จะมีการข่มขู่แล้วก็มีการรีดไถนะครับก็ถ้าเราจ่ายตังค์เราถึงจะได้รหัสเพื่อเอามาปลดล็อกไฟล์นั้นๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมัลแวร์ยอดฮิตนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นมัลแวร์ที่มุ่งร้ายแล้วก็หวังผลในการรีดไถทรัพย์ของผู้ที่เป็นเหยื่อนะครับผมก็ถือว่าน่ากลัวทีเดียวเลยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมัลแวร์ในรูปแบบของ ransomware เนี่ยจะมาพร้อมกับการกระจายตัวอย่างเช่นเข้ามาแบบไวรัสนะครับหรือเข้ามาแบบ worm หรือแม้แต่เข้ามาเป็นแบบโทรจันนะครับที่มาทั้งในรูปแบบของการกระจายตัวบ้างนะครับหรือเข้ามาในรูปแบบของโทรจันก็คือรอให้ถึงเวลาก่อนนะครับแล้วก็ให้เรา กด double click ไฟล์นะครับแล้วก็ จะทำการ encrypt ไฟล์ของเรานะครับผมก็ถือว่าเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับของ malware ที่ผมนำเสนอในวันนี้นะครับก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 7 ประเภท malware นะครับที่สร้างปัญหาและความเดือดร้อนให้กับเรานะครับซึ่งนะครับช่วงขายของอีกแล้วนะครับก็เรามาพร้อมกับ Webroot นะครับวันนี้ Webroot เป็นซอฟต์แวร์ Antivirus on cloud นะครับก็ทำงานบนคลาวด์นะครับอันนี้เนี่ยนอกจากนะครับจะสามารถจัดการไวรัสต่างๆนะครับได้ในรูปแบบของ Cloud Base แล้วนะครับ Webroot เนี่ยยังมี พื้นที่ในการติดตั้งน้อยนะครับแล้วก็มีลักษณะของการอัปเดต signature บนคลาวด์นะครับทำให้เครื่องเนี่ยมีความเบานะครับรวมไปถึงเมื่อเวลาสแกนไวรัสเนี่ยก็ไม่กินทรัพยากรของเครื่องนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมี AI คอยตรวจสอบพฤติกรรมนะครับการทำงานของ malware ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น botnet นะครับหรือว่าอะไรต่างๆที่มันดูคล้ายนะครับซอฟต์แวร์อย่างเช่น rootkit นะครับเจ้า Webroot เนี่ยก็สามารถที่จะคอยสอดส่องพฤติกรรมนะครับแล้วก็สามารถนำ malware ต่างๆ มาจัดการได้อย่างอยู่หมัดนะครับผมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถติดต่อเราได้ทางช่องทางด้านล่างนี้กันได้เลยนะครับส่วนถ้าท่านใดมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะและอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับขอบคุณครับ